ได้พี่น้องเอาเข้าไปให้ทวดกัน มีต้มจืดคือเก่า ต้มจืดฟัก แล้วก็ข้าวขาว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ขนมหวานมัน บวดมันจ้ะ ไป ยายแก้วไม่สบายพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนึกว่าจะเดี้ยงแล้ว นึกว่าจะตายแล้ว เมื่อคืนบ้านหมุน ตีลังกาเลย บ้านหมุนตีลังกาเลย นี่ก็ยังไม่หายดีเลยเนี่ย ใจก็เต้นผิดจังหวะ ข้าว ให้ทวด เดี๋ยวจะไปหยอดยาด้วย บ้านหมุน <coughs> งานหมุนตีลังกา ติดหวัดเด็ก ค่ะ เมื่อคืนนึกว่าจะตายซะแล้วกู หาย เอาข้าวไปให้ทวด ข้าวให้ทวด หยอดยา ตื่นหรือยัง ข้าว เอาข้าวมาให้ ตื่นหรือยัง
แกงอะไรอ่ะ
ฮะ
แกงอีบูนมันซื้อปลาไว้เยอะ
ต้มจืด
ไอ้มีต้มจืดก็เอาไปให้เล็กเบอร์
ต้มจืด
เขาปรับไปแล้วบ้าง ไม่ใช่พี่น้องแล้วเขารับ เขาจะกินต่อ อีโอ่งไม่เกี่ยวหรอกอีโอ่ง ไอ้
มันได้มันได้ในหน้ากันหรือเปล่า
ผู้ใหญ่ไก่ก็อีโอ่งมันจ้างอ่ะ
อืม
เออมันจ้างผู้ใหญ่ไก่มาพูดเอา
เออ
มัน มันไปหาสปกสปกไม่เซ็นให้มัน
อืม
มันก็ เข้าหาเจ้าผู้ใหญ่ไม่เห็น
อืม
ไอ้หายังงั้นหาแจ๋วงั้นหา มึงนะ หวังพิคุณเขารู้ว่ากูเขาไม่เอาสักคนมึงเห็นไหม
อืม
นึก แล้วก็
มันหลอกให้เราให้เอาผู้ใหญ่มาหลอกให้เราเซ็น
เออ
เซ็นเพื่อจะได้ที่ตรงนั้น
เออ
ที่สองไร่สองงานนั่น
เมื่อ
ไม่งั้นมันไม่ได้ เพราะมันเป็นที่สปก
มันไม่ใช่สองไร่ดอก มันวัดเตาเองไอ้พรชัยมันพูดเอง
เออ เออ ฉันก็ว่าทำไมมันมากกว่าเก่าวะ
เออ
มันทำไมมาก
มันไม่ใช่แน่ มันวัด นี่นะ ให้ลูกมันอยู่หลังแล้วก็ไอ้พรชัยอยู่หน้า มันเยี่ยว คุณยืนดูอยู่ นี่ ไปขยับไปอีกหวาหนึ่ง พอ พอ ไปขยับไปอีกว่าแค่ เนี่ยตรงเนี้ย ว่าพอไล่แล้ว มันก็เยอะไปตรงเนี้ยมัน
มันมันเพิ่งว่าให้ลูกเต้าเซ็นเอเซ็นยินยอมกันหมดเลยอ่ะมันมาแผนนี้เอง
เออ
มันไม่จะมาแผนไฟฟ้าหรอกมันมาแผนอีโองอีโองจ้างผู้ใหญ่มาให้เราเซ็น
เออมัน มันไม่ ไม่มาแผนไฟฟ้าแล้ว
เออ
มันมาแผนที่ว่าจะมา
ให้โออีโองให้เรายกที่ให้มัน
เออให้โอนเป็นที่ของ
เออ เพราะว่ามันมันเพราะว่ามันเป็นคนอื่นไงมันเป็นคนอื่นมันไม่ได้ทายาทไงเออ
ไอ้ เออของไอ้ผู้ใหญ่ เออโอนให้เป็นที่ของไอ้ผู้ใหญ่
อืม
ทีมันโอนไม่ได้ที่สปก.เขาไม่ยอม
อืม
ยังไงเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วเขาไม่ให้อยู่แล้ว เขาก็บอกแล้วว่า
อันนี้เราเราก็ไม่รู้เราก็นึกว่าเซ็นลงไฟฟ้าลงเสือกเซ็นกันไปหมดเลยเขาก็ไม่รู้หนังสือด้วย
เออไฟฟ้ากูก็มัน
เออเขาก็ไม่รู้หนังสือมาให้บังคับให้เขาเซ็นอีก ไปเซ็นไปเซ็นบังคับให้เราเซ็นอีกเราก็ไม่ได้เราเขาก็ไม่ได้จะเซ็นนะวันนั้นนะเขาก็บอกอีบุญบอกกูไม่เซ็นหรอกกูไม่รู้ว่าเซ็นอะไร
อืม
กูไม่เซ็นอะไรเซ็นไฟฟ้าลงเซ็นไฟฟ้าลงก็บอกว่าเซ็นเซ็นถ้าเซ็นยกที่สปกของแม่ให้คนอื่นน่ะมันเซ็นไม่ได้นะมันนอกจากทายาท
อืม
มันนอกจากลูกจากแม่ให้ลูกเท่านั้น
อืม
แม่จะให้คนอื่นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกว่างั้น ไปเถอะเซ็นได้เซ็นได้ไอ้คนของเราก็ไม่รู้เรื่อง
ไอ้คนนั้นก็ ว่าสองไร่สองไร่ไอ้พรชัยก็ว่าตามเขานะสองไร่อ่ะ
อืม
มันวัดเอาเองมันไม่ใช่ว่าสองไร่นั่นหรอก ถ้าหากจะไปโอนนี่ต้องโอน แปดไร่อย่างเก่าของของเก่า
อืม อืม
เนอะ ที่มันแผนที่นี้ก็ ฉีกของไอ้พรชัยออกแล้วของอีบุญออกแล้ว
มันต้องเหลือแปดไร่
เหลือที่เหลือที่แปดไร่
แต่นี่มันไม่เหลือแหละเราเซ็นให้มันไปวันนั้นน่ะมันมาหลอกให้เราเซ็นน่ะ
มันไม่เหลือ มันไม่ใช่มันวัดเราเอง
เออ
เออ
เราก็ไม่รู้เรื่องเราก็เซ็นไปนั่นน่ะเซ็นเกี่ยวกับที่ที่มันจะเอาสองไร่นี่แหละสองไร่สองงานนี่แหละ
เอามา มันจะ เท่าไหร่ก็ช่างเราเอาอย่างเก่า เอาของเก่า
เออ
เออ มันจะ กี่ไร่ก็ช่างมันจะเอาสองไร่ไร่สองไร่ก็ช่าง
เออ
เราก็ต้องเอาอย่างเก่าโอนให้มึงแปดไร่คือเก่า
เออแต่นี่มันจะมันเราเซ็น มอบอำนาจไปแล้วมันจะเราจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เออมอบ มอบให้มึงแปดไร่สุดแท้แต่มึงจะ แบ่งให้ไก่อีเบียอะไรก็ว่าไป
อืม อืม
เรื่องของมันแล้วก็ไอ้ โน่นก็โอนให้มัน
สามไร่
มันจะ ได้เออมันจะ ให้เดีย
ให้ของมันให้มันสามไร่พอ
เดียอย่าไปทิ้งไม่ได้ไม่ทิ้งก็ไม่ได้หรอก
อืม
แล้วก็ไอ้อย่าง จะไปทางเนี้ยมันไปมันมันไปจะไปโอนกับใครอ่ะ ไม่ได้โอนไม่ได้ไม่ได้โอนจังหวัดไม่
ไม่ได้หรอก ไม่ได้แล้ว นู่นต้องไปจังหวัดนู่น
ไม่ใช่นั่นนะไปเซ็นใบ มึงเนี่ย
ต้องไปจังหวัด
เออมันที่แน่นอนต้องตรง มันว่าจะพาไปบ้านไปบ้าน
ไม่ได้หรอกบ้านไม่จบที่บ้านหรอก
ให้มันไหวตัวรู้หรือ
อืม
ให้มันรู้ตัวหรือมึงคอยพูดถ้ามันไม่หามึงแล้วก็ มึงพูดบอก ไปไม่ได้นะเขาไม่โอนให้หรอก มันมีอะไรตรงไหนแล้ว
อืม
เขาจะได้โอนอ่ะมันไม่ใช่โอนที่อำเภอได้มาไหนอำเภอเขาก็ไม่ใช่ที่ของเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ที่ของเขามันที่สปกอ่ะ
อืม มันต้องไปจังมัน